อ้าปากก็เห็นลิ้นไก่ จากอาการรัฐบาลที่แสดงออกในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจค่อนข้างจะร้อนรนออกนอกหน้าคงเป็นเพราะแรงกดดันด้วยความคาดหวังเอาไว้สูง คือรัฐบาลต้องทำให้เศรษฐกิจฟื้นตัวขึ้นมาอย่างรวดเร็วแบบ ให้ได้อย่างใจว่างั้นเถอะนั่นเพราะปัญหาเกี่ยวกับความอยู่รอด หากทำได้สำเร็จก็สามารถสนองความต้องการของประชาชนตรงกันข้าม ถ้าทำไม่ได้ก็หมายถึงรัฐบาลเดินหน้าต่อไปไม่ได้ มันก็แค่นี้แหละ ปัญหาที่เกิดขึ้นล่าสุดก็เพราะตัวเลขผลกำไรของแบงก์เอกชนในปีที่ผ่านมามีจำนวน สองแสน ล้านบาท ซึ่งคนในวงการเห็นว่าเป็นเรื่องปกติตอกย้ำให้เห็นว่าเศรษฐกิจของประเทศดี แต่ในสายตาของชาวบ้านทั่วๆไปอาจมองว่าเป็นตัวเลขที่สูง เพราะแบงก์เอาเปรียบภาคธุรกิจอื่นๆ โดยเฉพาะอัตราดอกเบี้ยที่สูงถึง สองจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็เลยเกิดอาการมารุมมาตุ้ม เพราะร้องให้แบงก์ชาติลดดอกเบี้ยและสนองให้ควบคุม การดำเนินการของแบงก์พาณิชย์ต่างๆ โดยเฉพาะการทำธุรกิจที่เกินหน้าที่ ซึ่งไม่เกี่ยวกับด้านการเงิน รัฐบาลก็เอาเลยเหมือนได้ที่รุมจูบแบงก์ชาติกันรอบทิศในประเด็นต่างๆ โดยเฉพาะประเด็นการขึ้นดอกเบี้ยสูงในยามที่เงินเฟ้อติดลบ กิติรัตน์ ณ ระนอง ประธานที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีบอกว่า ตอนขึ้นดอกเบี้ยแรกๆ ไม่อยากวิจารณ์แต่พอขึ้นต่อเนื่อง จนกระทั่งอยู่ในจุดเกินพอดีก็ต้องพูดเตือนสติกันเพราะกลุ่มนักวิชาการต่างไม่มีใครกล้าพูด นายกรัฐมนตรีแม้จะเผยว่ามีการพูดคุยกับผู้ว่าการแบงก์ชาติมาตลอดและจะนัดหมายพูดคุยกันอีก จุดยืนของผมไม่เห็นด้วยในการขึ้นดอกเบี้ยแต่ท่านผู้ว่าการแบงก์ชาติมีอำนาจในการขึ้น มันเกี่ยวกับเรื่องสินค้าการเกษตรพืชผลต่างๆ ผมอยากให้สินค้าเกษตรพืชผลต่างๆราคาขึ้น จึงอยากให้กระทรวงพาณิชย์ดูแลไม่ให้ตกต่ำ ดังนั้นจึงอาจพิจารณาเรื่องการลดดอกเบี้ยผมก็ฝากไว้ ในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในส่วนของภาคเอกชน ก็มีมุมมองที่ต่างกันบางฝ่ายเห็นว่าดอกเบี้ยสูงเกินไปบางส่วนก็บอกว่ากำลังพอดีแล้ว เรื่องดอกเบี้ยนั้นแบงก์ชาติได้ทยอยขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เหตุผลก็เพื่อแก้ปัญหาเงินเฟ้อและป้องกันไม่ให้เงินไหลออกเพื่อไปกินดอกในประเทศที่ดอกเบี้ยสูง ซึ่งรัฐบาลสหรัฐก็แก้ปัญหาด้วยวิธีการแบบเดียวกันทำให้ดอกเบี้ยของสหรัฐขึ้นมาสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์ สุดท้ายสหรัฐก็แก้ปัญหาได้คาดว่าจะไม่มีการขึ้นดอกเบี้ยอีกแต่มีแนวโน้มจะลดด้วยเมื่อสถานการณ์เข้าสู่ภาวะปกติ ของประเทศไทยก็คงดำเนินนโยบายที่ไม่ต่างกันเวลานี้เงินเฟ้อของไทยติดลบ ซึ่งแบงก์ชาติก็คงไม่ขึ้นดอกเบี้ยแล้ว มีแต่จะลดดอกเบี้ยเท่านั้น ซึ่งก็ต้องดูทิศทางการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์โลกด้วยว่าจะไปทางไหน และสหรัฐจะลดดอกเบี้ยเมื่อใด ความจริงแล้วเรื่องนี้ไม่มีความจำเป็นต้องตื่นตูมให้วุ่นวายกันขึ้นมา แต่ดูเหมือนจะมีความพยายามทำให้เป็นเรื่องการเมืองขึ้นมาด้วยการกดดันแบงก์ชาติ เพราะความไม่พอใจที่แบงก์ชาติคัดค้านนโยบายของรัฐบาล ตั้งแต่ดิจิทัลวอลเล็ต พักหนี้เกษตรกร ดอกเบี้ยสูง ก็เลยได้ทีเปิดฉากโจมตี โดยอาศัยปมที่เกิดขึ้นมาแล้ว อย่าทำให้คนดีคนเก่ง ซื่อสัตย์สุจริตต้องมาท้อแท้เพราะอำนาจการเมืองอีกเลยครับ